สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในวันนี้เราพบกับ Golf Gameplay นะครับ ซึ่งเราจะไป test กับเกม Stealth ทู เป็นเกมอินดี้ เกมหนึ่งที่คิดว่าไม่ค่อยดังนะ เพราะว่า ผมไม่รู้จักส่วนตัวไม่รู้จัก และที่ได้ได้นำมาเนี่ย เพราะว่าผมได้มาฟรี อ่า ได้กดจากเว็บไหนมานี่แหละ ผมไม่แน่ใจ โอเค ผมลืมไปละ เอาล่ะ มาเริ่มกันดีกว่า ผมลอง test ไปสองด่าน ซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจทีเดียวครับ มีการเลือก แบบว่ามีผู้เล่นหลายๆผู้เล่นอ่ะ เออ เป็น เอ ไอ มาเล่นเล่นเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะดู แบบ ผมบอกไม่ถูกอ่ะ ให้ดูเองแล้วกันนะครับ แต่เหมือนกับว่า เอ ไอ จะมาช่วยเราหรือเปล่า หรือจะมาตายแทนหรือยังไง นะ ค่อนข้างอินดี้เลยทีเดียว อันนี้เป็นตัว เอ ไอ นะครับ ตัวแว่นสีแดงเนี่ยเป็นตัวผม นะครับ ก็ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย อ๋อ โอ้ยโหตกใจ โอเค ก็ประมาณนี้ นี่คือผมจบแล้วด่านแรก ไม่ไม่มีอะไร นะครับ อันนี้ด่านที่สอง ผมเล่นถึงด่านสองไงประมาณครึ่งด่านนะครับ เล่นมานิดเดียว ลอง test ระบบระบบมันเฉยๆ กดปุ่มนี้ อ่ะ ค่อนข้างจะเป็น Indie Puzzle เนี่ยครับ มีเพื่อนมาช่วย อืม ค่อนข้างแจ๋วแววเลยทีเดียว อืม เปิด เปิดไปไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันให้ไปไหนเนี่ย หืม อ้าว ทำไมตาเป็นสีเขียวล่ะ เมื่อกี้ผมกดโดนอะไรไม่รู้ Invisible not invisible อ๋อ ทำไม not visible อ่ะ แล้วมัน แบบว่าซ่อนตัวอยู่อะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่มีคนเห็น อันนี้มีคนเห็นป่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ตอนนั้นผมก็เล่นผ่านอยู่นะ ไปไงอ่ะ เออ นี่ไง มาเลยน้อง อุ้ย <laughs> จะบอกว่าผมเล่นไปแล้วด้วย แต่ลืม puzzle พอสมควร ตรงไหนมีรอยเลือดนี่ต้องระวัง เอ๊ะ ให้ทำอะไรเอ่ย เออ อ๋อ อ๋อ <laughs> มันมันเหมือนมันพูดด้วยปะ เออเออเออ โอเค ต้องกดสองปุ่มอีก กันดันกลับมาครับผม เป็น puzzle indie ที่ค่อนข้างเจ๋งนะ ผมว่าเจ๋ง แล้วเสน่ห์ของมันจะประมาณว่าเป็น level design ที่สามารถดีไซน์ได้เอง นะครับ เอาเอาเอาโอเค อ๋อผมต้องโดด โอเค มันเป็นมีเสน่ห์ก็คือ level design ครับ อย่างที่บอกไป ว่าค่อนข้างเจ๋งตรงที่สามารถ อ่า ดีไซน์เลเวลขึ้นมาเอง ก็คือดีไซน์การเล่นอะไรต่างๆพวกนี้ครับ ดีไซน์ขึ้นมาเองได้ อืม เดี๋ยวนะ บนต้องเรียกเพื่อนมาอะเปล่า อ้อ มันมืดๆมองไม่เห็น อ้าว อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูก อ๋อ มีอะไรผมต้องนำก่อน อันตรายครับ โอเค complete ด่านสองครับ ไม่มีอะไร ซึ่งนี้ผมมาเล่นให้ดูเฉยๆซึ่งผมผ่านมาแล้ว อันนี้หนึ่งขีดสอง มันเป็นด่านสามหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้ เล่นไม่นานเหมือนกัน ไม่ได้กลับมาเลย หนึ่งขีดหนึ่งอ๋อ เป็น เป็นเหมือนกับว่าเป็นห้องใหญ่ครับ เลือกเลเวลการเล่น อันนี้ก็หนึ่งขีดสองใช่ไหมด้านขวา อ๋อ ชนชน ด้านซ้ายคงไปหนึ่งขีดสาม ชัดเจนนะครับ หนึ่งขีดสาม มันให้ความรู้สึกแบบว่าคล้ายๆเคอร์บี้นะ การเริ่มแบบแบบเมื่อกี้เนี่ย ผมเคยเล่นเคอร์บี้ในเกมบอยวานเนี่ย ค่อนข้างคล้ายกัน อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะ เอ้า อะไรอะ เห็นผมด้วยเหรอ คือห้ามเห็น ถูกปะ อืม อ๋อ อยู่ในเงา เออ โอเค เข้าใจละ Stay in shadow detected detection เออโห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไงเนี่ย ไปปิดไฟเหรอ อืม อ๋อ นี่ไง โอเค เล่นลูกเล่นเกี่ยวกับ Shadow เนาะ โอ้ยยยยยอ้าว อ้าว ผมนึกว่ามีอะไร นั่นไง มันต้องประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว มีเงาไหม ไม่มีเหรอ ไปอะไรมา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย แล้วไง เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ลงไปนู่นเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว ผมนึกว่า มันจะไม่ถึง อ่า เดี๋ยวนะ เอาไอเดียเอาไอเดีย เรียกเพื่อน อืม ไม่ได้ เออ จะทำยังไง เอ๊ะ ยังไงเออ อย่างนี้ก็ไม่รอดใช่ไหม อืม ไม่ออก เดี๋ยวนะ อ๋อ อืม เอ้า เดี๋ยวนะผมติดอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอนึกก่อน ฮะ อะไรอ่ะ แล้วผมอยู่นี่ได้ไงอ่ะ เอา คือกด selection เนี่ย <laughs> remap เหรอ ผมว่าชัวร์เลย remap ให้ผมเฉยเลย ใช่ไหมไม่เป็นไร มา คืออารมณ์แบบว่าเกมนี้ต้องการจบที่เร็วที่สุดเนาะ ดูจากเวลาด้านบนและฟังก์ชันที่ให้มา คือเน้นให้เราเล่นใหม่ทุกครั้งที่เราพลาด ต้องการเวลาที่เร็วที่สุดอารมณ์นั้นนะครับ อ่ะ กลับมาที่เดิมแล้ว แล้วก็ อ๋อ อ๋อ คืออยู่ในร่ม จนกว่าจะหายดีเทค โอเค ได้แล้วผมก็ผ่าน ได้แล้วเพื่อนผมก็ตาย <laughs> อย่างที่เห็น เอ้า เฮ้ย เรื่องใหม่เหรอ โอ้ โอเค เอามา มา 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 ถ้าเพื่อนตายคือเริ่มใหม่ โอเค หรือเมื่อกี้ผมตาย <laughs> ผมดูตัวละครผิดป่ะ มันเหมือนกัน โอเค เอาเป็นว่าผ่านไปได้ด้วยดี หนึ่งขีดสาม เกมค่อนข้างสั้นนะ ก็อัดยาวเลยแล้วกันนะครับ กีตี เอออะไรเอ่ย ควันทำให้เซ็นเซอร์ตรวจจับไม่ได้หรือเปล่า นั่นไงเห็นไหมเป็นสีฟ้าๆแล้ว อ่า เจ๋งเลยทีเดียว โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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 ปีนไม่ขึ้น เอ้า เกาะสิลูก เอ้ย ผมลืมมอง โอเค <laughs> มา จูนจูนตั้งสมาธิ เดี๋ยวนะ มีรอยเลือดเต็มเลย แสดงว่ามีเลเซอร์แน่นอน เหมือนที่เมื่อกี้ผมโดน อืม อะไรอะเลเซอร์อะไรอะ อ๋อ อ๋อผมนึกว่ามันจะส่งแรง อ่า no rush รอดละ โอเค แล้ว อ้าฮะ ก็คือมีควันมา โอเค แอบมึนๆเล็กน้อย ถึงปานกลาง มีลมพัดหมอกหมอกไม่ถึง ต้องดันพัดลมมาหรือเปล่า อ๋อ เอาควันออกมาเยอะๆ รอสักแป๊บ แล้วก็พัดควันมา ให้มันบัง บังปุ๊บ วิ่งปั๊บ หลอดปุ๊บ โอเค เอาเอาเอายังไม่เคลียร์เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ยโหเลือดเต็มเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค โอ้นั่นไง เดี๋ยวนะ มันต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อ ฝั่งนี้มีสวิตช์ เอ้า โดนดูดอีก ช่วย อ๋อ เปลี่ยนทิศ โอเค แล้วไงต่อ แล้ว อ๋ออ๋ออ๋อปิดประตู โอเค โห ล้ำล้ำ โอเคเลยนะ เป็น puzzle เล็กๆ ที่ยิบย่อยนะครับ โอเค เรียบร้อย มีจัดแรงด้วย อ่ะ for an outfit ก็ชุดเนาะ ชุด costume อะไรอย่างนี้ แล้วมันเปลี่ยนที่ไหนแล้วลูก costume costume เปลี่ยนหมวก มีหมวกมาเพิ่ม <laughs> โอ้จะน่ารักไปไหน โอเค มีเขาควายด้วยเอา เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่สปาร์ตาเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนะผมผมนึกถึงสปาร์ตา สปาร์ตาคัส อืม ที่เป็นอะไรนะ How to Train Dragon อ่ะ เออ ผมนึกชนเผ่ามันไม่ออก หมวกนี่เหมือนเป๊ะเลย อืม ตึ๊ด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 ตึงตึงมีมีคนด้วย คือเราเป็นตัวทดลองหรือเปล่า อืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ จะตายไหมเนี่ย เออแล้วไงอ่ะ อืม เดินมั่วหมดแล้ว แล้วไอ้ตัวนี้ใช้ทำอะไรเอ่ย อ๋อ โอ้โหไปไกลละ โอ้โหเนี่ยมันโคตร puzzle ชัดๆ เอ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าด่านเนาะโอ้โห แล้วขนาดยังไม่เข้าด่านนั่นน่ะ เอ้า นี่อ่ะ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เอาวนลูปอีก จุบ อืม แล้วมันวาร์ปอย่างนี้แล้วทำไงอ่ะ <laughs> นี่ผมเอาฮาใช่ไหมเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ้าว <laughs> อืม มันต้องกดค้างเนาะ โอเค เออเรียบร้อย hacking อ้าวไงต่อ หนึ่งสองสามโอเค สองสาม อ่า ไปจ้ะ เออให้ให้ผมทำอะไร อืม ปิดก่อนลูก ไป hacking เหมือนเดิม อืมเรียบร้อย เอ้าเดี๋ยว อ๋อ ตายสิ มาแล้ว เพราะตัวเรามันเหมือนลงมาช้ากว่าเนอะ อืม เข้าใจละ อ๋อ เอ้ย อ่า ผมนึกว่าไม่ทัน แต่ทันทันได้อยู่ Test complete โอเค แนวทางนี้ก็ หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงหนึ่งถึงหนึ่งถึงห้า นะครับ โอเค เป็นเกมอินดี้สบายๆ puzzle ปวดสมอง เล็กน้อยถึงปานกลาง เอามาให้ วิจารณญาณกันดูว่า ผ่านไหม นะครับ ในส่วนตัวผมผมว่ามันยังเฉยๆไปหน่อย แต่ว่าก็เล่นแก้แก้เบื่อได้ โอเค ปวดสมองดี นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ